สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสบดีสดชื่นกันอีกเช่นเคยหวานเจี๊ยบกันในกลุ่มนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ เอฟ ซี ในหน้าช่องที่ติดตามกันไปครับสวัสดีครับทุกท่านทุก ท่านทุกผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี หน้าช่องของสเปิร์ตเองครับพบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยทุกวันครับกับการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์น่ารุ้นการวันละหนึ่งคู่เนาะส่วนท่านใดครับที่ดูคลิปนี้แล้วรับหน้าช่องตรงนี้แล้วอยากจะเข้าร่วมครอบครัวสีเขียวกับเสือปืนนะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับหรือตรงใต้คอมเมนต์ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์โดยการฝากเครดิตหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก่อนเข้ากลุ่มในนั้นก็แน่นอนครับตัวเน้นตัวคัดทางด้านของแอดมินและทีมงานรวมไปถึงโอ้โหที่พลาดไม่ได้ครับสูงแรกตามตำราไม่มาย้ำหลังเดินทุนตามระบบก็สดชื่นหวานเจี๊ยบค่ำคืนที่ผ่านมา สิบหก สิบเจ็ด คู่มีพลาดไปคู่สองคู่บวกลบคูณหารก็ต้องบอกว่าสดชื่นทำกำไรกันดีเช่นเคยนะครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะก็เป็นแบบนั้นในนั้นเต็มเปี่ยมเต็มอรรถรสเฮฮาปาร์ตี้ริสแน่นอนครับเป็นแบบนั้นโอเคค่ำคืนนี้ครับพาไปดูฟุตบอลหนึ่งคู่ครับค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมพาไปดูกันในรอบ ยี่สิบสองนาฬิกาครับฟุตบอลฟุตบอลชายโอลิมปิกครับรอบชิงเหรียญทองแดงนัดที่สามครับคิกออฟในเวลาสี่ทุ่มในคู่การลงเล่นของทีมชาติอียิปต์อยู่ยี่สิบสามปีครับพบกับทางด้านของโมร็อกโกอยู่ยี่สิบสามปี อียิปต์อยู่ยี่สิบสามปีนะครับ สามเกมล่าสุดชนะสองอ่าชนะหนึ่งเสมอสองครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเจ้าภาพฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปต่อเวลาพ่ายกับฝรั่งเศสไปครับตัวหลักๆก็มีใครบ้างครับวันนี้ครับแน่นอนครับก็ยังคงใช้ตัวผู้เล่นที่มี ประสบการณ์ในการลงเล่นที่หลายๆนัดนะครับชุดเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้แต่วันนี้นะครับมีตัวเจ็บอยู่หนึ่งตัวครับทางด้านของโอมานฟาเยสนะครับซันเตอร์แบ็กตัวเก่งนะครับตดติดโทษแบนนะครับติดโทษแบนนะครับไม่สามารถลงได้ครับตัวหลักๆก็ยังคงอยู่ครับโอซาม่าไฟซามครับซิโซอิบราฮิมบาเดลรวมไปถึงโอโมอาเบตเรวานี่ก็ยังคงช่วยในเกมนี้เต็มประสานประสานเกมกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับในค่ำคืนนี้นะครับรูปเกมนะก็ต้องบอกว่านะครับรูปเกมนัดที่ผ่านมานั้นอียิปต์นั้นที่ลงเล่นนั้นก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าสู้กับทางด้านฝรั่งเศสได้ดีแหละนะครับแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งกับเจ้าเจ้าบ้านไม่ได้แหละนะเจ้าภาพด้วยนะก็เป็นแบบนั้นในรูปเกมที่ผ่านมาก็มีโอกาสยิงฝรั่งเศสได้ตั้งหลายครั้งนะสิบกว่าครั้งแต่ว่าความคมนั้นก็ยังไม่ไม่มีอะทีมจากอียิปต์นะเป็นแบบนั้นครับโอเคครับขยับไปดูทางฝั่งของโมร็อกโกกันบ้างครับโมร็อกโกอายุยี่สิบสามปีครับ นัดที่สามนัดที่ผ่านมาชนะสองแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดนั่นก็อกหักกับทางด้านของทีมชาติสเปนแพ้สเปนไปอ่ะสองประตูต่อหนึ่งนะครับเลยต้องมาชิงเหรียญทองแดงเนี่ยนะครับก็เป็นแบบนั้นตัวหลักๆครับซูฟาซูฟียานเฮรามี่ครับอินเดียยาโคมันและอันเตเอฟ เอสซันซูรี่อุสซามานเอสซันซูรี่นะครับก็ตัวหลักๆก็แน่นอนครับก็ขุมกำลังเนี่ยถ้ามองตรงนี้นะครับโมร็อกโกก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าแหละนะครับในเกมนั้นครับรูปเกมที่นัดล่าสุดที่พ่ายสเปน สองหนึ่งอ่ะนะครับในวันนั้นก็ต้องบอกว่าทำได้ดีครับโมร็อกโกนะครับแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งของสเปนไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องพ่ายไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ครับสื่อต่างประเทศเขามองว่าแน่นอนครับให้ทางด้านของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยอยู่ยี่สิบสามปีดูดีกว่าที่ ศูนย์เจ็ดห้า นะครับบางคงมองว่าวันนี้ทางด้านของทีมชาติอียิปต์อยู่ ยี่สิบสาม ปีนะครับมีซันเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งติดโทษแบนในนัดที่แล้วที่เจอกับทางด้านของฝรั่งเศสด้วยวันนี้และขุมกำลังก็ มองว่าทางด้านโมร็อกโกไม่น่าพลาดแน่นะครับคืนนี้ครับด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็จากนัดที่แล้วสู้กับสเปนได้ดีนะสเปนสู้กับสเปนได้ดีถือว่าดีมากเรื่องครองบอลเรื่องโอกาสยิงใส่สเปนได้ตั้งสิบกว่าครั้งผมมองว่าวันนี้ครับในราคา ศูนย์เจ็ดห้า แบบนี้มองทางฝั่งของโมร็อกโกวันนี้จะเฉือนชนะทางด้านของทีมชาติอียิปต์อยู่ ยี่สิบสาม คว้าเหรียญทองแดงในรายการนี้ไปได้ครับ ก็ส่วนท่านใดครับสนใจอยากจะเข้าร่วมครอบครัวบ้านสีเขียวของเสือปื๊ดเองนั้นทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับก็เป็นแบบนั้นแล้วพบกันในกลุ่มไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ